สวัสดีครับ พบกับ Roblox ใน map Obby แต่ว่าคุณเป็นนก ก็คือเราเล่นเป็นนกหรือเปล่าแบบนี้ จากที่ภาพ อ่า จากภาพนี้เนาะ ปีนภูเขา แล้วก็มีอะไร มีภูเขาแยก มีอะไรเนี่ย หาของ อ่ะ ลองเล่นดู เราเป็นนก เอ้ย นกสีเหลือง นกใช่ไหม ตอนแรกเป็นอาเนีย คราวนี้เป็นนกแล้ว เอ้ย มีนกเขียวด้วย เอ้ย มันแกวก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 มันไม่ใช่นกแล้วอ่ะ เฮ้ย นี่ไง กระโดดกระโดดแล้วลอย นี่นี่นี่ เขาบอกว่าอะไรครับ checkpoint ที่หนึ่งอ่า checkpoint ทุกๆสิบนาที หรือสิบเมตรวะ สิบเอ็ม น่าจะสิบเมตรเนาะ เนี่ยคุยความสูง good luck อ่า โชคดี ผมเชื่อในคุณ good luck ได้ ชิวๆ กระโดด เราเป็นนก มันจะค่อยๆลอยลงมาอย่างนี้ นี่ไปไง กระโดด เอ้า แล้วขึ้นยังไงทางนี้ ลงข้างล่างเหรอ ใช่ป่ะ ลงล่าง มันต้องขึ้นสูงไม่ใช่เหรอวะ point แสดงว่าไม่ checkpoint นะครับแถวนี้ ความสูงของเรา มันลดลง ไปทางไหนเนี่ย เอ้ย ทางนี้ป่ะ เอ้ย ใช่ป่ะเนี่ย ได้อยู่ เอ้า เราไปไหนต่อ อ๋อ โอเค ผมว่าเราต้องกระโดดอย่างนี้ แล้วก็อ้อมไปให้ถึง กระโดดไป กระโดด ถึงแล้ว ถึงแล้ว นี่นี่นี่ข้างหน้า เล็งดีๆ ถึงแล้ว แล้วก็เข้ามุมนี้ แล้วก็มุมนู้น มุมคบเพลิง เฮ้ยเฮ้ย เกือบพลาด เฮ้ย เฮ้ย นกย่าง <laughs> โดนไฟเผา เผาตูด ทางไหนต่อ เห็ดปะ เป็นเห็ด เป็นต้นไม้ แล้วก็ไปฝั่งนู้น นี่นี่ โอเค เข้าไปในถ้ำ ทางไหนต่อ โอเค มีเพื่อนนำละ กระโดด อันนี้กระโดดไหม เล็งดีๆ กระโดด กระโดด อ่า เราต้องข้ามไปฝั่งนู้นให้ได้ เล็งแป๊บนึง อย่าพลาด อย่าพลาด เรียบร้อย ตอนเดินมันมีขนร่วงด้วย กระโดดทางนี้ เอ้ย ทางนี้สูงกว่า ทางนี้สูงกว่า นี่ชิวๆเฮ้ยอันนี้คืออะไรจุด checkpoint เหรอ อ่าโอเคเราสามารถไปที่จุด checkpoint นี้ได้ครับอย่างเงี้ย ที่ความสูงสิบเมตรแล้ว สูงจากที่เดิมเนาะเอ้ยวัดจากน่าจะวัดจากไอ้ข้างล่างสุดเลย สูงสิบเมตร ทางไหนต่อ เฮ้ย ไปทางไหนต่อ เออทางไหนเนี่ย เฮ้ยเพื่อนเป็ด เพื่อนนกดิ นำทาง ทางไหนพวก เฮ้ยงั้นเหรอ เฮ้ยทางนี้จริงด้วย ใช่หรอ ไม่ใช่ไปทางนี้หรอเพื่อน ไปไปไหนน่ะ เราข้ามฟาก กระโดด ตรงนี้มี checkpoint หรือเปล่าสิบห้าเมตรแล้วยังไม่เห็น checkpoint นะครับ ขึ้นได้ไหมทางนี้ ขึ้นได้เฮ้ยนี่ไง มีรู มีบันไดด้วย checkpoint แน่นอน อยู่ไหน checkpoint เฮ้ยตรงนี้มีอะไรซ่อนหรือเปล่า มีแต่ต้นไม้ ทางนี้แหละทางเดียวมีคบเพลิงบอกทางไว้ด้วย เราต้องข้ามสะพาน ค่อยเดินค่อยๆเดิน ได้อยู่ได้อยู่ ไปผ่านครับ เฮ้ย อ๋อโอเค ผมเออผมมองออกแล้วมันคืออะไรเว้ยมันคือรังมันคือรังนก เอ้ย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 ผ่านไหมโอ้ยฉิวเฉียด ผ่านผ่าน checkpoint ที่สอง อันที่สองแล้ว ข้างหน้ามีป้ายบอกทางเขาบอกว่าให้ระวังหนาม caution spike เนี่ยพวกนี้คือหนาม แต่เหมือนจะมีบันไดให้เราด้วยนะครับ คือยังไงเราพลาดตกข้างล่างก็จะปีนขึ้นมาได้ใช่หรือเปล่า แสดงว่าเราต้องไปทางนี้ เฮ้ยมีหนามมีหนามมีหนาม ระวังหนามตำ กระโดดไปฝั่งนู้น ขึ้นขึ้นได้ไหม ขึ้นไม่ได้ ไปทางไหนต่อเนี่ย ตรงนี้ แล้วก็ไปทางนี้ให้ได้หรือเปล่า ไม่ใช่ ไปทางไหนน่ะ ไปยังไงเนี่ย แป๊บหนึ่งนะหลงทางหลงทางหลงทาง ไม่ใช่ทางนี้เพราะมันกระโดดไม่ถึง ทางไหนเพื่อน หรือมุมนู้น ผมลองไปมุมนู้นนะ ไม่ใช่ เอ้ยหรือมันทางหลอกวะไอ้นั่นไม่ใช่ทางไป หรือเปล่า Stop and see view the view โอเคเขาบอกว่าหยุดแล้วก็พักชมวิวได้ เนี่ยวิวสวยงาม ผมปีนบันไดแป๊บ เราต้องหาทางใหม่ เพื่อนนำไป ระวังโดนหนามโอ้ตัวระเบิด เมาส์สั่น ระวังหนามตัวระเบิดแน่ รอตายแล้วเพื่อนมันไปยังไงวะนะ กดย่อได้ไหมย่อไม่ได้ เอ้เพื่อนไปไงน่ะ เอ้ยมันไปยังไงอะเพื่อน อ๋ออย่างนี้เหรอ อ่ะอ่ะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยรอดแล้วโอเคมาได้ ต้องค่อยๆกระโดดแล้วอ้อมมาครับ อ่ะข้ามไป เราไปได้แล้วทางนี้ก็น่าจะเหมือนกันเลยครับกระโดดแล้วอ้อม เอ้ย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  ลอยไปรอดไม่รอดล่วงตกหน้าผา แอะ เกิดใหม่ ออกจากไข่อีกรอบหนึ่ง รอบนี้เราเกิดในรังเป็นลูกเป็ดสีเหลือง หรือมันเป็นเป็ดมันนกวะ อ้า โอ้เราไกลมากเลยนะเพื่อนไกลมากรอบนี้ก็ไกลมาก แต่เราชิลแล้วโดดเป็น นี่อย่างเชียนอย่างเซียนโดดเป็นแล้ว ระวังหนาม เรารอดไปให้ได้ นี่นี่เรารอดไปอย่างนี้ เอ้ยเอ้ยไม่ถึง เกิดไหมเกิดไหมไอ้ไม่ตายเราหลบทัน teleport หนี teleport อย่างนี้ได้ทำไมไม่ teleport ไปหาเป้าหมายรังที่สามเลยล่ะเพื่อน นี่ก็เสียเวลาเดิน เป็นมันเป็นมันเป็นนกจริงเปล่าวะมันบินไม่ได้ มันได้แค่เหาะลงมาน่ะ นกนกนกปลอมเราเป็นนกปลอม เฮ้ยถึงแล้วรอด นี่เขาบอกอะไรครับ ไม่มีนกผ่านทางนี้ Go around and turn the cave หาทางไปที่อื่นที่เข้าไปในเหมืองนี้ได้ เอ้ยเข้าไปในถ้ำนี้ได้ นี่ ไปข้าม แล้วทางไหนต่อ เอาซูมออกก่อน อ๋อโอเค นี่รอดรอดรอด นี่ก็ เราต้องร่อนผมว่าต้องร่อนไป นี่รอดแล้ว เราตามไอ้นกสีฟ้านี่มาทันแล้ว นี่ก็ข้ามกระโดด เอ้ยเราผ่านแล้ว มาได้แล้ว นี่ผ่านชิวๆกระโดด ข้ามสะพานให้ได้อย่าพลาดเพราะว่า checkpoint เราอยู่อีกไกลเลย อ่าทางไหนวะ กระโดดกระโดด นกย่าง กระโดดเฮ้ยล่วงล่วงเฮ้ยล่วง เฮ้ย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 ไม่รอดโคตรไกล เฮ้ยไกลจัด โอ้โห พี่ไม่มี checkpoint ใกล้ๆนั่นเหรอโคตรไกล ไกลเว้ย มาถึงที่เดิมแล้วโอ้โห ถึงตรงนี้ได้ อย่างนาน เราต้องไปข้างบนให้ได้ เอ้ยมีน้ำโอ้โหแล้วใครจะไปรู้ดัก ผ่านยังไง มีทางอื่นไหม ไม่มีทางอื่นไปเลยเหรอ ไปยังไง ต้องลอยแล้วอ้อมไปถึงฝั่งนู้นใช่ไหม เช็คก่อนนะ เรามีทางออกทางอื่นไหม ไม่มี จะตายแน่นอน ได้เวลาไปเกิดใหม่เอ้ยรอด รอดเฉย มีเห็ด เห็ดช่วยเลยไม่ช่วยทำไมกระโดดไม่ช่วยเลยเลยกระโดดข้ามลอยไปตรงนี้มีบันได เราจะถึงรังใหม่หรือยัง จุดเกิดของเราอยู่ไหน รังใหม่รังใหม่ ไม่มี ห้ามตก เฮ้ยนี่ไงจุดเกิดเรียบร้อยจุดที่สาม เช็คดิ เฮ้ย เอ้ย ชิบหายเกมค้าง แล้วกูเล่นมาทำไมวะเนี่ย โอ้ โอเค โอเค วันนี้ผมพอสั้นๆ แค่นี้ก็แล้วกันวันนี้ เดี๋ยววันอื่นผมลงคลิปเพิ่มอีก ยังไงก็ถ้าเพื่อนๆอยากดูให้ผมมาเป็นนกเอาตัวรอดกันต่อก็คอมเมนต์กันมาได้ ถ้าใครชอบก็กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง คอมเมนต์กันมา อยากให้ผมเล่นด่านแบบนี้ต่อ Obby แต่ว่าเราคือนก แม่งเอ้ยค้าง มันค้างอีกแล้วเหรอเน็ตอะ โอเค แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ